หยิ่นอานันท์ครับ ก็หยิ่นนั่นแหละ ชีวิตครอบครัวสรุปคร่าวๆชีวิตก็คือ ตั้งแต่ช่วงเด็กจนถึงมหาลัยปี2แล้วกันเป็นช่วงที่ลำบากมากก็คือปากกัดตีนถีบอ่ะมันเริ่มจากล้มละลายเนาะแล้วมันสตาร์ทมันก็ทางเดินก็ลำบากนิดนึงเงินมันก็เลยฝืดก็เลยไม่ค่อยมีเงินใช้บ้างก็ต่างคนก็ต่างไปทำงาน จากพ่อเคยเป็นเจ้าของบริษัทมีแบรนด์เสื้อผ้าในห้างดังอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเจอต้มยำกุ้ง ปัญหาทั่วโลกเลยก็เลยทำให้ พบเจอวิกฤตการเงินก็เลยเปลี่ยนเป็น แม่ก็ไปทำธุรกิจอย่างหนึ่งพ่อก็ไปทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งแต่ก็บริษัทพ่อก็อยากจะปิดตัวก็ต้องย้ายงานด้วยอายุที่มากขึ้น ก็ตอนเด็กก็อยู่กับยายเป็นหลักเพราะว่าพ่อก็เน้นทำงานต่างประเทศบ้างในประเทศบ้างไปมาส่วนแม่ก็ ทำงานตามสถานที่แบบไปอยู่ที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยก็คือไม่ค่อยกลับบ้านก็เลยเป็นยายเลี้ยงเป็นหลักยายก็จะเลี้ยงปล่อยๆตามสไตล์แต่ก็ดีแล้วไม่จุกจิกก็อิสระดี ระบบนี้จะเหมาะกับเด็กที่มีความคิดของตัวเอง แล้วไม่เกเรมากตอนเด็กๆก็คือจะทะเลาะกับพี่ชายบ่อยมากพอเราเด็กกว่า ก็แพ้ทุกรอบแล้วแหละ แพ้ทุกรอบจริงแล้วจะลงไปฟ้องยายบ้างเดี๋ยวไปหยิบอาวุธบ้างหยิบอะไรเงี้ยแล้วก็รอบสุดท้าย น่าจะผมประมาณม.3 แล้วนะต่อยกันรอบสุดท้ายเลยคือเปลือกตาฉีกอะ ต้องไปโรงพยาบาลเลยแล้วก็ พอมันเจ็บตัวรุนแรงแล้วมันมีค่าใช้จ่ายอีกก็บวกกับบ้านเราจนเนาะมันก็เลยต้อง รักกันมากขึ้นแหละปรับตัว
แสดงว่าวัยเด็กเนี่ยเราแอบเกเรอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ก็เกเรช่วงนั้นมันมีหนัง ด้วยอาจจะเป็นจุดประกายอะไรเงี้ยคือบางทีเราอาจจะ category ว่าเราอยากเป็นเด็กหน้าห้องเป็นเด็กกลางห้องเด็กหลังห้องก็ตามภาษาเด็กผู้ชายก็จะแบบว่ามีเรื่องช่วงนั้นมันดูเท่ดูเป็นตัวมี character ในระดับชั้นหรือเปล่าในอะไรเงี้ยก็เลยแต่ละคนก็เลยดูมีปัญหานิดนึงก็ จะมีเรื่องกับรุ่นพี่บ้างมีเรื่องกับโรงเรียนอื่นบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวผมอะเกเรแต่ก็ safe เพราะว่า หนึ่งเลยถ้าเกิดมีเรื่องชกต่อยเนี่ยเป็นแผล ก็ต้องไปโรงพยาบาลย้อนกลับมาที่จนอีกไม่มีตังค์รักษาก็ต้องแบบเจ็บตัวหรืออะไรเงี้ยก็มันมีค่าใช้จ่าย จริงๆนั่นแหละ ก็เลยใช้ชีวิตแบบต้องระวังตัวมากระวังเรื่องเงินเรื่องอะไรตลอดเวลาอยากจะเป็นหมออยากเป็นนู่นนี่นั่นก็ไม่มีตังค์เต็มตัวก็เลยสุดความสามารถต้องเรียนเองเรียน YouTube จนมาจุดเปลี่ยนก็ได้เป็น ศิลปินก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนได้ทำงานได้มีเงินได้ใช้บ้างอะไร